ภาพค่ะเพิ่งหายโควิดค่ะ
พี่เกดก็เพิ่งถ่ายพี่เกดถ่ายพี่เกดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจบ
อ่ะเจมส์บ้างค่ะอ่ะเจมส์เริ่มค่ะ
โอเคครับผมก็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 หลัง หลังจากที่อ่า
เจมส์เอาไปลงหน่อย
ไม่ลงหน่อยไม่งั้นจะดูเป็นไมเดียว
อ่ะเป็นไงบ้างเจมส์
พี่เจมพี่เจมเสียบไว้เลยก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้ยประมาณนั้นได้ประมาณนั้นได้ไม่เป็นไร
ได้แล้ว
ครับผม
ประมาณนั้นได้ไม่เป็นไร
ก็หลังจากที่อ่าหายจากอาการโควิดผมไม่มีอาการเป็นแบบเป็นลองโควิดหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่าก็ได้ลองไปออกกำลังกายแล้วก็กลับมาออกกำลังกายปกติก็ก็ถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างสมบูรณ์นะสมบูรณ์ครับสมบูรณ์ก็โชคดีที่ไม่ที่ไม่ได้มีอาการลองโควิดครับ
เรา เรายังเฝ้าระวังอยู่ไหมเพราะบางคนอาการลองโควิดอาจจะมาหลังสามเดือนสี่เดือนหลังจากผ่านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สัมภาษณ์เสร็จมันก็เหนื่อยแล้วพี่
จริงๆ ตอนนี้ก็แค่พยายามสังเกตตัวเองให้มากครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราออกกำลังกายเราก็ต้องพยายามดูว่าเฮ้ยเราเหนื่อยผิดปกติไหมหรือว่ามีจังหวะไหนที่มันแบบวืดวืดหรือว่ามันไม่ใช่จังหวะของเราไหมอะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามที่จะจะดูแล้วก็คอยเฝ้าระวังไว้
อ่ะ
ผมไม่ร่วงเนาะ
อีก
ไม่ไม่รู้ไม่รู้
เวลาจะหมดแล้วขอเข้าเรื่องนี้หน่อย
ครับ
พี่เอามา
เรื่องแฟน ที่ไปคอมเมนต์
ตอบคอมเมนต์
ตอบคอมเมนต์
เสลอ
ว่าเสลอค่ะ
อ๋อ
เออเจมมีอะไรจะแบบ
เขาเหมือนเหมือนเขาก็โดนโจมตีอีกอะไรอย่างเงี้ยคุยยังไงกันบ้าง
ใช่เราได้คุยกับ เขาเรื่องนี้ไหมคะ
ได้คุยกับเขาเรื่องนี้ไหมเหรอครับ
ค่ะ
อ่าก็ได้มีพูดคุยกันบ้างครับ
เออเขายังไงบ้างเขาเขาโดนโจมตีหนักเหมือนกัน
แต่เขาไม่ซีเรียสอะไรใช่ไหมลูก
คือจริงๆผมว่ามันก็อาจจะเป็นเป็นแบบ เป็นความแบบสะสมมาแหละครับหมายถึงว่าสิ่งที่เขาแบบโดนมาอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็คือเราก็เข้าใจในฝั่งเขาแล้วก็เราก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปตอบโต้ก็ได้นี่ก็เป็นเป็นฝั่งของของของเรา
อืม
ซึ่งผมว่าผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่ามันมี สิ่งที่ถูกต้องจริงๆไหมหรือว่าเราควรทำอะไรจริงๆไหมหรือว่าควรนิ่งไปเลยหรือว่าควรตอบโต้บ้างหรือว่าควรทำอะไรบ้างอันนี้ อันนี้ผมก็ไม่ทราบได้เพราะว่ามันคือผมเป็นเป็นคนที่อยู่ตรงกลางคือผมก็ตอบแทนไม่ได้
ที่ผ่านมาโฟมเครียดไหมคะ
ผมว่าก็ต้องมีเครียดแหละมันก็ต้องมีเครียดแหละเพราะว่าเหมือนเหมือนว่าสมมุติถ้าเกิดว่า
กับสิ่งที่เขาเจอ
น้องผมผมต้องดูแลเหงื่อเขาออก
เออ
ก็ก็ผมว่าสมมุติถ้าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเราเป็นคนปกติแล้วเราก็โดนด่าอยู่ทุกๆวันอะไรเงี้ยครับผมว่า
เออ
มันก็ต้องมีความเครียดกันบ้างเป็นเรื่องปกติ
ให้กำลังใจเขายังไงบ้างให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
ผมก็บอกว่าเออก็ มีให้กำลังใจปกติครับก็มีแบบสู้ๆบ้างแล้วก็พยายามไม่ต้องแบบให้คิดบ้างหรือว่าอ่า ปล่อยๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือให้ปล่อยวาง
จริงๆบั่นทอนเรากับ
ใช่
เรากับแฟนมากน้อยแค่ไหนคะเรื่องเนี้ย
ผมว่าไม่ได้บั่นทอนผมสักเท่าไหร่นะใช่
โอเคนะพอไหม
อ๋อครับผมใช่ไม่มีอะไร
อ่ะ